ลูกซองแม่งเป็นมัดเลยนะกระสุนลูกซองใหญ่200
เพราะว่ามันปล่อยระบาย ระบาย
พอยังมีอยู่ แล้วพอมีเกิดไปเดียวผู้ว่าที่เป็นสส ไปผู้ว่าก็ได้ผู้ว่า
แทนประชา
ช้าง7 โมงครึ่ง
เดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์พี่เขาไว้ด้วยค่ะ
หายเร็วๆนะ
ค่ะค่ะ 700 800นี่หมด
ทหาร ที่ รับเงินเดือนอะไรก็เป็น
เข้าตรงนี้แล้วก็ทะลุออก เป็นแผลใหญ่เลยเนี่ย
ออกแล้วออก
M16
เจมลงลูกเจมเดินลงไหมลง
หายไวๆนะ
กระสุนตาย
เจ็บบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะคะเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ดูว่านี่นะ ว่าประชาชนเนี่ยยึดรถถังมาได้เนี่ยนะคะถ้าหากว่ารัฐบาลยังไม่ยอมเสียสละอำนาจเนี่ย มาเลือกแล้วมาให้มีการยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่เนี่ย เลือดจะนองอีกเยอะ นะคะ เลือดจะนองอีกเยอะ
มันใช้ไม่ได้ตอนนี้คือทำลาย
ไม่ใช่ กูน่ะ ก็อย่าคิดว่าเราก็เอาไปใช้สำหรับเวลามันบุก ทำมาเอามาปราบปรามประชาชนจริงๆนะเนี่ยถ้าเกิด
นะเนี่ยต้องมีสนามรบอ่ะนี่มันสนามรบเลยเนี่ย
มันเปลี่ยนกรุงเทพเป็นสนามรบได้ยังไงแบบนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธสงครามมันไม่ใช่ควรจะมาเข็นฆ่าคนไทยด้วยกันเอง ใช่ไหม
ถ้าผบ.บุญไม่ตายนะพวกเราเละเลย เนี่ยถือว่า เราไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายไหน แต่ว่ามันจะถือว่ามันตาย
ไม่ใช่เข้าใจมันก็ต้องเป็นฝ่ายช่วยเสื้อแดงแหละแต่ว่ามันเป็นไปได้มือเปล่าแล้วไม่ใช่เข้าหัวได้
Are you from?
England.
England. Both of you are from England, right?
Ireland.
Ireland, yes. This situation in your country?
No,
No. Okay.
<laughs> I was here last night.
Where were you last night? You were somewhere here?
Over here.
แต่ดีนะกาดเขายังต้านนะ
อภิสิทธิ์ยุบสภาและลาออกต่อไป คือคนอย่างคุณเนี่ยไม่ต้องมีเกียรติไปเรียกร้องอะไร คุณไม่ได้อยู่ในฐานะของการเสียสละอะไรเลย คุณมันก็แค่ไอ้ฆาตกรกระจอกยิงคนมือเปล่าเท่านั้นเองกรุณา นี่เป็นสิ่งที่บอกว่า บ้านเมือง ของเรานั้น ถึงที่สุดมันไม่มีคนกลางเหลือแล้ว ใครล่ะครับคนกลาง เหลือแต่เพียงพระเจ้าแผ่นดินพระองค์เดียวเท่านั้น เพียงแต่ว่าถูกตัดการ